จริงๆมันก็เอาผิดไม่ได้เพราะถ้าเอาผิดจริงๆถ้าอยากจะเอาผิดจริงๆอ่ะมันมันหาเหตุผลที่จะเอาผิดเนี่ยมันมีแต่เสียกับเสียไง ก็ออกอย่างนี้ก็ดีนะก็ขอชื่นชมทนายอนันตชัยที่ ที่ออกมาในรูปแบบนี้ก็รู้นะครับว่าถ้าเกิดดำเนินการไปเนี่ยมันจะถูกสังคมประณามมากกว่านี้เพราะว่าน้องเขาไม่ได้พูดผิดหลัก และผมก็เชื่อมั่นว่าทนายอนันตชัยเองก็ไม่อยากให้ประเด็นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เปิด คือประเด็นเรื่องสายมูเพราะน้องเขาพูดเรื่องสายมู เพราะเขาพาดพิงไปถึงทนายอนันตชัยว่าทำไมทนายอนันตชัยไม่ดำเนินการ นะครับ ทีนี้เรื่องของอาจารย์เบียร์ก็คงจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเติมว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ก็คือมหาเถระสมาคมคือเจ้าพนักงาน แต่ทนายอนันตชัยเองก็ เอ่อก็ติงไปยังติงไปยัง เอ่อสำนักพุทธว่าสำนักพุทธไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นไม่จัดการกับคนสอนธรรมเนื่องจากทนายอนันตชัยกล่าวหาว่ากลุ่มคนสอนธรรมเนี่ยหรือกลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยนะครับ ไอ้คำว่าสอนธรรมเนี่ยเป็นเทคนิคทางกฎหมาย ที่พยายามจะให้ตัวเองไม่ถูกฟ้องในฐานะที่เป็นนักกฎหมายก็เลยเลี่ยงที่จะใช้คนตื่นธรรมแต่จริงๆมันก็คือคนตื่นธรรมนั่นแหละนะครับ ทีนี้ ทนายอนันตชัยกล่าวหาว่า คนสอนธรรมเนี่ย สอนแบบผิดผิดสอนแบบผิดเพี้ยนสอนแบบไม่ได้ตามหลักพระธรรมเอ่อไม่ได้ตามหลักพระไตรปิฎกเอาต้องต้องเข้าใจกันก่อนครับตามหลักพระไตรปิฎกนะ เขาเน้นไปที่พระไตรปิฎกไม่ได้เน้นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นะต้องเข้าใจนะครับเพราะพระไตรปิฎกเนี่ยการเขียนพระไตรปิฎกเนี่ยอ้างจาก อ้างจาก พระเถระ อ้างจากข้อมูลในสมัยพระพุทธกาลเอามาเขียนซึ่งมีเหตุหลายเหตุการณ์ที่อ้างถึงรวมทั้งพระสาวกพระ อริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านสำเร็จอรหันต์แล้วเนี่ยก็เอาเรื่องของท่านมาพูดและมาผสมรวมกันว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และมีพิธีกรรมอะไรบ้างมีหลักการอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยพระไตรปิฎกจึงไม่ใช่อดของพระพุทธองค์ อย่างเดียว เป็นเรื่องของหลายๆหลายๆท่านพระสาวกหลายๆท่านที่รวบรวมมาเรียกว่าพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกคือการท่องการท่องเพื่อการยอมรับร่วมกันของคณะสงฆ์เรียกว่าพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆทีนี้ การสอนผิดสอนถูกมันอยู่ที่การตีความ ทนายอนันตชัยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพระไตรปิฎกกับพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย มันอยู่ในช่วงเดียวมันอยู่ในแบบเดียวกัน ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นตรงไหนรู้ไหมครับมันเกิดตรงจารีตประเพณีและพิธีกรรมไง พอมันไม่สอดคล้องกันกับพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย คนที่ยึดพระธรรมคำสั่งสอน เขาก็ยึดพระธรรมคำสั่งสอนเป็นหลักเพราะเราใช้ศาสนาพุทธ เพราะเรานับถือพระพุทธองค์เรานับถือพระธรรมคำสั่งสอนไง ทีนี้จารีตและประเพณีมันไปขัดขวางพระธรรมคำสั่งสอนไง ทนายอนันตชัยยกว่าแม้กระทั่งพิธีในสำนักพระราชวังยังต้องเอาพิธีพราหมณ์มาก่อนเลย ยังต้องขึ้นต้นด้วยการอ้อนวอนก่อนในการบวงสรวงก่อนหรือมีพิธีกรรมก่อนถูกไหมครับ อันนั้นทนายทนายอนันตชัยก็อ้างถึง แต่ทนายอนันตชัยต้องแยกให้ออกก่อนนะครับพิธีกรรมกับคำสอนต่างกันนะ คุณอย่ามั่วนะครับเรื่องนี้คุณมั่วไม่ได้นะพิธีกรรมก็คือพิธีกรรมไป คำพระพระธรรมคำสั่งสอนต้องแยกให้ออกเพราะพระธรรมคำสั่งสอนมันไปขัดแย้งกับพิธีกรรมไงครับ เหมือนกับผมยกตัวอย่างพิธีกรรมคือรดน้ำมนต์ไหว้พระ การไหว้พระคุณคิดว่า เราต้องไหว้พระทั้งทั้งที่เราไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม เราไม่รู้เรื่องรู้ราวเราไหว้พระไปเลย เราก็ยังไม่รู้ว่าพระรูปนั้นโอเคไหมโอเคหรือไม่โอเค แต่ถูกบังคับให้ไหว้ก่อนโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรรองรับเลยว่าแล้วทำไมฉันต้องไหว้ เพราะคนนั้นเป็นสิทธถาคตอย่างนั้นเหรอแล้วถ้าเกิดพระที่ไหว้ เป็นคนไม่ดีอ่ะ เป็นพระไม่ดีล่ะเป็นพระอรัชชีล่ะ นี่ไงครับมันย้อนแย้งตรงนี้ไงไอเหตุที่มันย้อนแย้ง ผมอยากจะบอกทนายอนันตชัยว่า หลักการสำคัญนะทนายอนันตชัยต้องไปดูก่อนว่า ระหว่างพระไตรปิฎกเนี่ย ที่คุณประกาศมาสามข้อเป็นหลักของกองทัพธรรมว่ามีอะไรบ้างหนึ่งปกป้องพระไตรปิฎกสองปกป้องคณะสงฆ์ สามนะครับปกป้องผู้ที่ด้อยค่าวัฒนธรรมด้อยค่าจารีตประเพณี ทีนี้ผมจะมาพูดสามเรื่องนี้นะครับอาจจะอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับบางท่านก็ออกมาว่าคุณหนุ่มพูดสักสิบนาทีสิบห้านาทีได้ไหมนะครับก็กำลังดีคนกำลังสนใจ คือถ้าพูดสั้นเนี่ย มันจะไม่ได้ใจความครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ผมก็อยากจะทำเป็น อี พี อี พี เอาถ้าอย่างนั้นก็คือคงจะแบ่งเป็นเป็นสอง อี พี เอานะครับสำหรับ คลิปหนึ่งคลิปสองแล้วกันนะครับก็น่าน่าจะประมาณนั้นเพราะว่า เพราะว่าคือจริงๆผมก็ไม่อยากให้ฟังขาดตอนนะก็อยากให้ฟังไปเลยประมาณนั้นนะครับ คือหลักการมันคืออย่างนี้นะครับ หลักการแรกเลย ถ้าชายต้องเข้าใจก่อนว่าพระธรรมต้องแยกออกจารีตประเพณี จารีตก็คือจารีตพระธรรมก็คือพระธรรม อย่างกรณีที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้คือถ้าเกิดเขาถ้าพระรูปนั้นเป็นอรัชชีทำยังไง แล้วทนายอาจารย์บอกว่า ปกป้องคณะสงฆ์แล้วคณะสงฆ์เนี่ยหรือพระสงฆ์เนี่ยประพฤติไม่ดีทำยังไง อ่าผมยกตัวอย่างนะเหมือนอ่าน้องคนนั้นเขายกตัวอย่าง อย่าง อย่างกรณีของพระน้ำฝนเนี่ย ประพฤติมิชอบเป็นเดรัจฉานวิชาเอาเดรัจฉานวิชามาเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย นั่น ทนายอนันตชัยต้องปกป้องด้วยใช่ไหมปกป้องพระน้ำฝนด้วยใช่ไหม เพราะถือว่าพระน้ำฝนคือคณะสงฆ์ใช่ไหมคือเจ้าหน้าที่ ของสำนักพุทธศาสนาถูกไหม ก็เท่ากับว่าทนายอนันตชัยก็ต้องปกป้องพระน้ำฝนด้วยใช่ไหมครับซึ่งมันขัดแย้งกับสายตาประชาชนไงซึ่งเรามองเห็นแล้วไอ้พระน้ำฝนทำไมไปลงหน้าหน้าทองแบบนั้น ทำไมทำจนมีคลิปออกไปแล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของพุทธศาสนา สรุปแล้วหน้าหน้าทองกับพระธรรมคำสั่งสอนอันไหนสำคัญกว่ากัน นี่ไงที่คุณบอกว่าพิธีกรรมไง นี่ไงพิธีกรรมไงเอาละการเข้าไปวัดแล้วไปกราบเลย ไปรดน้ำมนต์เลยไปบูชาเลยโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยว่าพระธรรมจริงๆคืออะไร มันไม่ make sense สำหรับเด็กรุ่นใหม่แล้วนะ เด็กรุ่นใหม่เขาจะรู้สึกว่า แล้วแล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมต้องกราบก่อนขอเหตุผลก่อนได้ไหม ขอสิ่งสำคัญขอขอหัวใจของพระพุทธศาสนาก่อนได้ไหมอยากรู้ก่อนนะ อยากรู้ว่าคืออะไรอ่ะอยากรู้ว่าต้องเป็นยังไงอยากรู้ว่าถ้าฟังแล้วจะดียังไงขอฟังก่อนได้ไหม เหมือนฝรั่งฟังหลวงพ่อชา ประมาณนั้น เมื่อฟังแล้วเข้าใจเขาก็จะกราบได้ถูกไหมครับอันนี้เท่ากับแนวทางของทนายอนันตชัยที่ผมมาโต้แย้งเรื่องนี้คือมันผิดไง คำสั่งสอนต้องมาเหนือกว่าอย่างอื่นเพราะเราเป็นศาสนาพุทธ เราเป็นศาสนาพุทธที่คุณบอกว่าอ้างพิธีกรรมอ้างพิธีกรรมพิธีกรรมเกิดขึ้นมาผสมระหว่าง พราหมณ์ ฮินดูและพุทธเอามารวมกัน คุณต้องเข้าไปดูการการวิจัยการวิเคราะห์ของนักวิชาการ ว่าเขาวิเคราะห์เรื่องของศาสนาพุทธที่เข้ามาในดินแดนสุวรรณภูมิแบบไหน และการแตกออกไปหลังจากที่พระพุทธองค์ดับขันธปรินิพพานแล้วแตกออกไปเนี่ยมีการสังคายนาพระไตรปิฎกกี่ครั้งในประเทศไทยมีการสังคายนาพระไตรปิฎกกี่ครั้งเพื่อที่จะให้ เข้ามา เข้ามาในดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกี่ครั้งหรือมีการสังคายนาเต็มเต็มเต็มเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยกี่ครั้ง